개굴 개굴 개구리.
โอ๊ย มันหลุดแล้วค่ะ จับนิดเดียวเองหลุดแล้ว อดกินเลย นัวจ๋า มาเร็วๆมาเร็วๆแบบเอามานี่ไอเดีย
앉아주세요. 어, 무 많이 컸다.
สวัสดีค่ะ พบกับช่องสะใภ้เกาหลี by Korea นะคะ วันนี้ซอก็จะพาทุกคนมา อันนี้คือเป็นหัวไชเท้านะคะ หัวไชเท้าที่เราปลูกกันจะมาเก็บเอาใบหัวไชเท้าไปทำกิมจิค่ะ เดี๋ยววันนี้ซอจะพาทำแบบอ่าทำกินเองเข้าใจง่ายๆด้วยนะคะ เดี๋ยวให้แม่ทำขายที่ร้านอาหารเป็นถังใหญ่ๆ ส่วนซอก็จะทำปริมาณเล็กๆ ให้ทุกคนไปกะเครื่องปรุงอะไรได้ได้แบบว่าถูกต้องด้วยค่ะ เด็ดมาแค่ใบช่วงใบล่างนะคะ แค่หนึ่งถึงสองใบเท่านั้น อย่างต้นไหนนะคะ มันใบเยอะ ก็เด็ดมาสักสองใบ ต้นไหนใบน้อยก็ใบเดียวพอค่ะ
พอเข้าฤดูหนาวนะคะ คนเกาหลีเขาก็จะเริ่มปลูกหัวไชเท้าแล้วก็ผักกาดขาวเอาไว้ทำกิมจิค่ะ ส่วนใบหัวไชเท้านะคะ ที่มันเป็นใบอ่อนๆกำลังเนี่ยค่ะ เริ่มโตขึ้นมาเขาก็จะเด็ดไปทำกิมจินะคะ และต้นหัวไชเท้าที่มันเกิดแซมขึ้นมาหลุมหนึ่งมี สี่ห้า ต้นเขาก็จะมีการถอนออกให้เหลือหลุมละหนึ่งต้นนะคะ เพื่อเอาไว้กินหัวไชเท้าหัวใหญ่ๆค่ะ พวกเราวันนี้นะคะ ก็จะมาเก็บเอาใบหัวไชเท้าไปทำกิมจิค่ะ ตามร้านอาหารต่างๆนะคะ
적당히 따야 잖아.
ตอนนี้ก็นิยมนำต้นอ่อนหัวไชเท้าใบหัวไชเท้าไปทำกิมจิคล้ายๆกับพวกเราเหมือนกันค่ะ
한 두 개 만 따야잖아.
ในช่วงของเดือนนี้นะคะ
여 보, 이거 엄마 혼자, 오빠 여기.
네.
좋아요.
아, 엄마 저기 뽑아놓고 뭐.
아, 저거? 말랐네?
괜찮아.
뭐 써도 돼, 저거?
응.
이런 거 뜯어 버려야 돼. 여보, 여기다. 여기다.
ใบของหัวไชเท้านะคะ จะมีกลิ่นคล้ายๆกับวาซาบิอะค่ะ แต่ว่าไม่ได้กลิ่นแรงขนาดนั้นนะคะ จะเป็นกลิ่นที่อ่อนๆเบาๆค่ะ เพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนเก้าฤดูหนาวนะคะ มันจะกลิ่นไม่แรงค่ะ แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนน่ะกลิ่นจะแรงแล้วก็เหม็นเขียวนะคะ ตอนนี้กำลังดีเลยค่ะ
사랑.
서연 어디 살아요?
엄마 집 살아요.
엄마 집? 아니요. 서연 집이에요.
<laughs>
서연 남편 집 같이 예요.
예 요.
부부는 같은 거예요.
ตอนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงค่ะ แต่ว่ามีแดด แดดอุ่นๆนะคะ เพราะว่าอากาศมันเริ่มหนาวแล้วค่ะ เวลาทำงานก็ทำสบายๆนะคะ มันไม่ค่อยร้อน อืม
이만큼 날씬해.
พยานพยานพูดเดี๋ยวบอกเข้าใจไหมคะเมื่อกี้ อะไรอ่ะ
아니, ไม่ฟัง
ไม่ได้ฟังเหรอ
ไม่ได้
ว่าไงจ๊ะหิวข้าวเหรอ เมื่อเช้ากินข้าวหรือยัง
걸고 걸고
이따 우리 여 보
오, 벌이다.
어?
벌. 콩.
꿀벌이야.
어디?
여기, 여기. 여보, 떡 맛있다. 디. 쏘요.
먹어. 많이 먹어.
꿀벌 좋아. 네. 이게 좋아, 이게. 이거 랑
이게 없어.
희한해.
นะคะ ตัดเป็นสามส่วนนะคะ
네?
어떻게? 개굴 개굴 개구리.
มีคนถามเข้ามาว่าค่าน้ำที่เกาหลีแพงไหมเห็นใช้น้ำกันเยอะนะคะ ค่าน้ำที่เกาหลีถูกกว่าบ้านเรานะคะ ถูกกว่าบ้านเรา ซอเห็นนะคะน้องคนไทยไปไปพักอยู่ที่ห้องเช่าอะค่ะ เดือนหนึ่งจ่ายค่าน้ำแบบประมาณหกสิบบาทค่ะทุกคนหกสิบบาทห้องเช่านะคะ ราคาที่เกาหลีหกสิบบาทเนี่ยถือว่าถูกมาก ถูกไปเลยอะค่ะ ของที่ร้านอาหารก็จะนั่นแหละค่ะ เห็นพี่ชินบอกว่าไม่ค่อยแพงนะคะ ที่บ้านเราจะแพงกว่า แต่การทำกิมจิมันต้องใช้น้ำเยอะนะคะ ต้องล้างผักให้สะอาด
조심.
ค่ะ คราวนี้นะคะเราจะมาทำของเรานะคะ ก็คือจะทำแค่ สอง กิโลค่ะ ทำกินภายในบ้านนะคะ กับครอบครัวนะคะ ใช้เกลือนะคะโรยๆลงไปเหมือนของแม่ค่ะ เป็นชั้นๆนะคะ ผักมันอ่อนนะคะ ทิ้งไว้แค่ สอง ชั่วโมงมันก็จะยุบค่ะทุกคน ไม่ต้องแช่น้ำเกลือนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใช้น้ำนะคะ ตบข้างบนอีกรอบหนึ่ง พอให้เกลือที่อยู่ด้านบนนะคะ มันโดนน้ำค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ค่ะ พักไว้นะคะ สัก สอง ชั่วโมง หรือจนกว่าผักมันจะยุบอะค่ะ
톡 쏘는 맛.
รสชาติมันมัน
มันมัน
어.
อืมผักกาดขิวนะคะ อยู่ตรงที่ซอกับแม่ย่าปลูกไว้เป็นดอกสีเหลืองๆอะค่ะ มันก็มีเมล็ดมันหล่นอยู่ตรงนี้นะคะ มันหล่นแล้วมันก็เกิดขึ้นมาเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ก็จะเอาไปใส่กิมจินะคะ ได้ใช้ตลอดเลยค่ะ เวลาทำกิมจิ
조금 났어요? 응, 괜찮아. 응, 많아요. 됐어요. 수고했어요.
ไอ후추
응.
후추 가자. 엄마 주세요.
<laughs> 의자? 이우자. 이유자 해봐.
อียูจ้า
이유자, 이서현.
แม่ชื่ออียูจานะคะ
응, 서 현.
อีก็คือนามสกุลยูจาก็คือชื่อ
응. 서현 엄마 새끼.
เวลาเรียกเรียกชื่อกันนะคะ คนเกาหลีเขาก็จะเรียกนามสกุลขึ้นก่อน แล้วก็ต่อด้วยชื่อ อียูจ้า
응.
ทอง ทอง ทองอย่าไปกวนไก่ลูกทอง หนูไปกินไก่ไม่ได้นะลูก หนูกินไก่หนูตายนะ
닭 고기 먹 고 싶 어? 했어.
โดนตีนะ
했어, 그 거.
เบบี้เบบี้
놀아? 놀아? 놀아?
เก็บบวบแป๊บนึงนะคะ บวบอยู่ในเล้าไก่จ้า ออกไปแล้วปิดประตูปิดประตู เดี๋ยวไก่ตื่น เต็มเลยส้มตำมะเขือ เอาต่อ
오이 많다. 오이 깎아?
อุ๊ย เออ โอ้ มาโฮบอ่ะ
응, 봐.
โอ๊ย มันหลุดแล้วอะค่ะ จับนิดเดียวเองหลุดแล้ว อดกินเลย
음, 허연나, 허연나.
เราเช็คข้างในกันไหมว่ามันสุกหรือยังส้มตำ ไม่แดง ซูเซมิ
이거 안 해? 자, 이거 안 해? 아니야, 줄 없어. 끊어졌어.
อันนี้ของแม่ย่านะคะทำขายในร้านอาหารจ้ะเดี๋ยวของเราค่อยไปทำเนาะหลังจากเสร็จอันนี้นะคะของเราทำสองกิโลค่ะ จะได้เข้าใจง่ายๆทำกินกับครอบครัวนะคะของแม่เรียบร้อยแล้วนะคะได้ประมาณสี่กระปุกค่ะ ขายไว้เอาไว้ขายในร้านอาหารนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปทำของเรานะคะจะได้แบบว่ากะเครื่องปรุงได้ถูกเนาะ แช่น้ำเกลือแล้วมันก็จะยุบนะคะเหลือแค่นิดเดียวเท่านั้นค่ะเราแช่น้ำเกลือขณะนี้นะคะให้เราหยิบขึ้นมาสักชิ้นหนึ่งชิมดูก่อนนะคะถ้ามันเค็มให้เราเอาไปล้างน้ำเกลือออกสักนิดนึงนะคะสักน้ำเดียวค่ะแต่ถ้ามันไม่เค็มนะคะไม่ต้องล้างอะไรเลยนะคะนำมาทำกิมจิได้เลยค่ะ ผักที่เราจะใส่นะคะมีผักกาดขิวแล้วก็ผักกุ้ยช่ายนะคะผักกุ้ยช่ายไม่มีเอาต้นหอมบ้านเราใส่ได้เลยนะคะมีหัวหอมค่ะขิงนะคะน้ำตาลทรายเมล็ดพริกนะคะแล้วก็จะมีกระเทียมบดนะคะ ผงชูรสนะคะผงมหัศจรรย์ แล้วก็จะมีพริกป่นเกาหลีจ้าก็แป้งที่เรากวนเรียบร้อยนะคะเย็นแล้วค่ะงั้นเดี๋ยวเราเริ่มต้นทำกันเลยจ้ะใส่แป้งลงไปเลยจ้ะเทแป้งลงไปก่อนนะคะ ขิงบดค่ะ กระเทียมบด แล้วก็ผงนัวนะคะผงชูรสนะคะ น้ำตาลทรายจ้า ประมาณนี้ พริกป่นเกาหลีค่ะเม็ดพริกค่ะ เราก็ใส่ใบหัวไชเท้าที่เราแช่น้ำเกลือนะคะ หยิบใส่เป็นก้อนๆนะคะไม่ต้องเอาน้ำเกลือมาใส่ด้วยนะคะเอาแต่ผักกาดมาค่ะ เอาแต่เอาแต่ใบผักมานะคะ ส่วนน้ำเกลือก็เททิ้งค่ะ
여보 รักนะจุ๊จุ๊
<laughs> อยู่โบรักนะจุ๊บจุ๊บ ไปเรียนภาษาไทยมาจากไหนเนี่ยพี่ชิน ไปเรียนมามีแต่คำดีๆ
ซอก็ไม่ได้ใส่เกลือเพิ่มนะคะ เพราะว่าผักที่ซอแช่น้ำเกลือไว้อะมันมีความเค็มอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าของใครจืดเราเติมเกลือลงไปได้นะคะ รสชาตินะคะจะออกหวานๆนิดนึง แต่มันไม่ได้หวานมากนะคะทุกคน คือกินเข้าไปก็มีแตะหวานนิดนึงอะค่ะ ไม่เค็มค่ะ แล้วก็เผ็ดนิดนึงค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะซอก็พรุ่งนี้เช้าถึงจะเข้าไปเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ แต่ถ้าใครทำที่เมืองไทยนะคะ เราก็ทำเสร็จทิ้งไว้ข้างนอกสักหนึ่งชั่วโมง แล้วค่อยเอาเข้าไปเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ เพราะว่าบ้านเราอ่ะมันเมืองร้อน แล้วถ้าทิ้งไว้นานอย่างเงี้ยค่ะ ข้างนอกอ่ะ ถ้าเอาไว้ข้างนอกนานนะคะ มันจะเปรี้ยวค่ะ แล้วก็ตู้เย็นนะคะ ความเย็นอยู่ที่สามองศาถึงห้าองศานะคะ เก็บกิมจิเนาะ มันจะได้ค่อยๆเปรี้ยวไปนะคะ ไม่เปรี้ยวเร็วค่ะวันนี้ซอจะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมันจะมีหลังจากนี้ไปเดี๋ยวจะมีพาทำคลิปกิมจิพวกกิมจิหัวไชเท้าด้วยนะคะเดี๋ยวว่าแต่ว่าเดี๋ยวรอให้หัวไชเท้าโตก่อนค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ซอด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่กดติดตามกดติดตามให้ซอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไอ้ทองค่ะทองทองมากับ <laughs> กลัวเขา <coughs> แต่ว่าก็แอบแอบ ไอ้ทอง อยากเล่นกับเขาแต่ก็กลัวๆอันนี้ผู้ชาย ส้มตำผู้หญิง ผู้บ่าวน้อยอยากจะหยอกสาว กำลังจะโตเนี่ยเขาเป็นสาวแล้วตัวเองกำลังเริ่มจะเป็นวัยรุ่นเนี่ยค่ะอยากหยอกสาว เดี๋ยวซอพาไปเล่นกับพี่ส้มตำใกล้ๆมาลูกมา พี่ส้มตำเขาไม่ดุหรอกแต่เขาเล่นแรง โอ้ยมานั่งจอบดูเขาอยู่นี่แหละ ส้มตำ ให้น้องอยู่ใกล้ๆหน่อยลูกนี่เห็นไหมน้องให้อยากเล่นเฉยๆนะ เห็นไหมนั่งลงส้มตำน่ะ ไม่กลัวนะ ให้น้องตบสักหน่อย เดี๋ยวโดนตบนะเข้ามาใกล้ๆอ่ะ อันนั้นนั่นนั่นนั่น นั่นนั่นนั่นอ่าป้าซื้อทองสวัสดีพี่ป้าหน้าหน่อยลูก สวัสดีค่ะเจ้าทองคนอ้วนสวัสดีครับผมอ้วนมากเลยครับ แม่เป็นคนไม่มีขนมีเจ้าทองคนเดียวเป็นคนมีขนเหมือนน้องเหมือนเปอร์เซียเลยค่ะขนเยอะมากนะคะแล้วก็หางก็สวย เออมาแปลกมาแปลกนะเราอะ ไป
ตอนนี้นะคะ เจ้าทองกับเจ้าเงินก็มีอายุราวๆประมาณห้าเดือนได้แล้วนะคะ ก็ใกล้จะได้ถึงเวลาพาไปทำหมันแล้วค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ